น้องเอ้ย
ชีวิตจริง
<laughs> ขวดทาน
ยิ่งกว่าละคร
อ่าตัวจริงเลยนะ ก็
เช่ยโพดหมอลำเรื่องเนี่ยจะได้บ่อยากเบิ่ง
<laughs> เย็นไห้นะพระเจ้าบ่
โอ้ยแต่คืดกว่า
<laughs> เคยได้เบิ่งแต่ก่อนนะนางไห้นะพระเจ้าได้พี่น้องเอ้ย
งัดตังงัดตังงัดตังงัด เนาะมิน
<laughs> กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมิตาคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง อ่ามาพบกันมานี่เนาะ เปิดภาพออกมาก็อยู่เตาถ่านพี่น้องเอ้ย พากันออกมาทงนายามแรงๆมานี่พี่น้องเอ้ย หลังจากที่เลิกโรงเรียนแล้วก็ อ่าแม่น้องมินตาก็แล่นออกมาทงนาแล้วก็มาลัดเอามินตาในเพิ่นมานาตั้งแต่เช้าๆน้ำพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใหม่เนาะ
เมื่อวานนี่พากันไป งานบุญ งานบุญกองเข่าพี่น้องเอ้ยอยู่หมู่บ้านโคงใหญ่เมื่อวานนี่แล้วก็ไปช่วย อ่าทางป้าเพิ่น แจกขนมเนาะแจกขนมข้าวจี้พี่น้องเอ้ย อ่าก็ เป็นบุญกองเข่าก็เป็นฮีตของประเพณีของ อ่าแต่ละหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยบางบ้านเพิ่นก็จะเฮ็ดก่อนเดือนสามก็มีเนาะแล้วก็บางหมู่บ้านนี่ก็สิลางเดือนสามก็มีพี่น้องเอ้ย แต่อันนะหมู่บ้านโคงใหญ่นี่ทุกๆปีนี่เพิ่นจะเฮ็ดอันนะเดือนสามเอาไว้สามค่ำทุกทุกปีเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเป็นหมู่บ้านใหญ่แน่แล้วเพิ่นก็ อ่าเคยเฮ็ดแบบว่าเดือนสามเอาไว้สามค่ำทุกๆปีหั้นนะเพิ่นก็เลย อ่าตั้งกองบุญขึ้นพี่น้องเลย แล้วก็บุญกองข่าวนี่นะก็ อ่าส่วนหลายนี่ก็เพิ่นจะระดมข่าวนำพ่อแม่ประชาชนเนาะ แล้วก็อิงตาม น้ำจิตน้ำใจแบบว่าเขาจะโมทานเท่าใดนะพี่น้องเลย บางคนก็สิบโล บางคนก็เศร้าสามสิบโลแล้วแต่ศรัทธาเนาะบางคนก็ อ่าสองสอบหรือว่าสอบหนึ่งแบบนี้นะพี่น้องเลย เนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่แม่น้องมินตากะบ่ได้ไปถ่ายทำให้อะนะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอ่าอยู่บนกองเข่าเพิ่นนะนะพี่น้องเลยมันก็คนหลายๆเนี่ยแม่น้องมินตาก็เข้าไปแล้วก็อยู่จุดเดียวเลยเมื่อวานนี่ทุกคนเลย มันคนหลายแห้งเนาะมันจนแออัดกันเพิ่นแหละ อ่าคันสิว่าแล้วก็เบิดหมู่บ้านโค้งใหญ่แล้วก็หมู่บ้านน่ะนะของแม่น้องมินตาไปเต้าโฮมแน่เมื่อวานนี่เนาะมันก็เลยหลายนะพี่น้องเลย
อุปวาย
อ่าโคกประวายโคกใหญ่แต่ก่อนนี่ก็หมู่บ้านโคกประวายกับอ่านะหมู่บ้านโคกใหญ่นี่ก็ อ่าขึ้น น้ำเดียวกันพี่น้องเลย ก็เป็นบ้านเดียวกันเนาะแต่ก่อนน่ะจะเป็น อ่าบ้านโคกนะพี่น้องเลย หลังจากนั้นล่ะเพิ่นก็ได้แยกออกมาเนาะ ก็คือบ้านอ่าบ้านแม่น้องมินตานี่ก็แยกออกมาจากบ้านโคกใหญ่พี่น้องเลยเพิ่นก็มันก็เป็นบ้านใหญ่สมควรแหละเพิ่นก็เลยแยกเนาะคือปัจจุบันนี่ก็บ้านโคกใหญ่นี่ก็เพิ่นก็ อ่าแบ่งเป็นสามบ้านเพิ่นนะฮะพี่น้องเลย โคกเหนือโคกกลางโคกใต้เนาะบ่น่ะเนาะ แม่นมีอยู่สามบ้าน
แมน แมนแมนสามารถ
แล้วก็คือบ้านเฮานี่ก็เป็นบ้านหนึ่งก็อยากซ้ำ อ่าบ้านเพิ่นบ้านหนึ่งที่เพิ่นแยกออกเพิ่นแหละพี่น้องเลย ตามมานา ป้าเพิ่นว่านี่ก็ประมาณเจ็ด ร้อยอยากเข้าแปดพุ่นละหมู่บ้านโคงใหญ่หั้นนะก็ถือว่าหลายสมควรได้พี่น้องเลย ก็คือเมื่อวานนี่ก็ตาม อ่าทางเฮาได้ถ่ายคลิปลงไปก็เพิ่นจะมีการแห่เนาะ แห่บทแห่บวชพี่น้องเลยเพราะว่าบ้านเพิ่นนี่มีสิมเนาะว่าน่ะเนาะ
แม่
มีสิมแล้วก็เพิ่นก็จะอ่าเอาครูบาขึ้นไปนั่งเพิ่นเอิ้นหยังก็บนที่เพิ่นนั่งนะ
นั่งเด้
เอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่นหามเนี่ยอันยาคู่หันเด้ครูบาหันเด้
บ่ฮู้คือกัน
<laughs> เพิ่นก็จะแห่ไปอ้อมอ้อมวัดล่ะพี่น้องเอ้ยอ้อมวัดหรือว่าศาลาน่ะเนาะอ่าสามหอบพี่น้องเอ้ย สามหอบเพิ่นละคนหลายหลายตามที่เห็นเลยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยหลายแห้งเนาะ อ่าบางคนนี่เขาเจ้าก็ข้ามมาแต่ฝั่งไทยหรือว่ามาหลายๆหม่องหลายๆบ่อนแบบว่าไปเอาลูกเอาเมียอยู่บ้านอื่นนี่ก็สิมาเต้าโฮมกันใน มื้อเดือนสามออกไม้สามค่ำแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทุกๆปีเด้เขาเจ้าก็เลยมาเต้ามาโฮมกันในมื้อนั่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็โอ้ก็ถือว่าม่วนสมควรเมื่อวานนี่ <laughs> แต่แม่น้องมินตาก็บ่ได้ไปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งห้อมหอบวัดเลยเนาะ ก็อยู่จุดเดียวเลยพี่น้องเลยเมื่อวานนี่แล้วก็ได้แจกขนมข้าวจีให้ทางอ่าประชาชนที่ลงมาร่วมทำบุญหั้นนะก็รู้สึกดีใจพี่น้องเลยเนาะ
ผู้สาวหลายโพดเลยบ่อยากเลาะ
อ่า <laughs> ผู้สาวหลายเห็นอยู่ว่าเจ้าผู้ไปเลาะนะ
เห็น
วันน่ะแล้วว่าผู้สาวหลายว่าซั่น <laughs> ผู้สาวบ้านโคกหลายหลายพี่น้องเลย เพราะว่าจะเป็นผู้สาวไม่ห้างไม่หมายผู้สาวอัน สาวซ้ำน้อยนะวะนะ
อ้อๆ ผู้สาวส่ำน้อยอ้อๆ
<laughs> สาวซ้ำน้อยเอาเอาก็มี สาวซ้ำน้อยก็หลาย <laughs> ก็ ก็เป็นฮีตของประเพณีหั่นล่ะพี่น้องเลยก็ อีกบ่เท่าใดมื้อนี่ก็บ้านแม่น้องมินตาก็มีคือกันพี่น้องเอ้ยบุญกองข้าวเนาะ แต่ก็สิบ่ยิ่งใหญ่ซ้ำหมู่บ้านโคงใหญ่เพราะว่าบ้านเฮานี่ก็ซิมก็ยังบ่มี <coughs> หมู่บ้านของแม่น้องมินตานะพี่น้องเอ้ย ซิมนี่ก็บ่มีแล้วก็หนึ่งอ่าสองมานี่ก็ อ่าเพิ่นเฮ็ดแต่เก่านี่ก็บ่บ่เคยมีหมอลำเรื่องบ้านแม่น้องมินตาพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่อ่าคุ้มอ่าอยู่คุ้มเพื่อนของแม่น้องมินตาน่ะไปเบิ่งหมอลำเรื่องจนเบิดพี่น้องเอ้ย อ่าเขาเจ้าไปพักกันลังเอาสาดเอาผ้าห่มเนาะฮุบไปเบิ่งหมอลำเรื่อง จนเงียบเบิดพี่น้องเลย <laughs> อ่า เมื่อเช้ามาถามมานะเขาเจ้าที่ โอ้ เขาเจ้าที่ไปเบิ่งหมอลำเรื่องเมื่อคืนนี่พี่น้องเลย จนแจ้งจ้างป้างว่าสั่นลำเรื่องน่ะบ่จบเรื่องซ้ำ <laughs> ลำบ่บ่จบเรื่องพี่น้องเลยแจ้งก่อนว่าสั่นเลย ก็เลยบ่ฮู้ว่าอันน่ะเรื่องเล่าวเป็นแนวใดหมอลำเรื่องก็ได้ ก็หลายๆหมู่บ้านนี่ก็ เพิ่นก็ส่วนหลายนี่เพิ่นก็สิจ้างหมอลำเรื่องยัง ยังแบบอนา สมัยก่อนอยู่พี่น้องเอ้ยบางหมู่บ้านก็ได้เนาะแต่ว่าบ้านแม่น้องมินตานี่บ่ค่อยมีเพราะว่าทึนฮ้อนบ่หลายหั้นนะก็เลยบ่มีทึนจ้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย ส่วนว่าหมู่บ้านโคงใหญ่นี่เพิ่นก็เป็นหมู่บ้านใหญ่แน่เนาะ คือปีก่อนน่ะเพิ่นก็เอามาแล้วก็ปีนี้ก็มีอีกเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าคึกคืนสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องมิตานะแบบว่าตื่นมานอนมาก็ได้ยินเสียงไห้อยู่เนาะ คิดว่าคนนั้นเสียชีวิตสิเนาะ <laughs> แต่แม่นหมอลำเรื่องเพิ่นไห้พี่น้องเอ้ย โอ้ก็ถือว่า คึกคืนสมควรอยู่ได้หมู่บ้านโคงใหญ่เมื่อวานนี่ทุกคนเลย ก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า อ่าก็ถือว่า เฮ้ยอันไหนลูก มาลัดอามินตาพี่น้องเลย อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่าอานาอยู่ทางฝั่งไทยนี่ก็แต่ก่อนก็มีคือกันเนาะเพิ่นว่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นแล้วว่าซั่น บ่ค่อยมีแล้วเนาะ อ่าประเภทอานาบุญก้องเข้าแบบนี้หั้นนะพี่น้องเลย
ว่าชีวิตจริงของข้อย
มินตาน่ะตื่นแต่นอนพี่น้องเลย เพิ่นตื่นแต่นอนเพิ่นมาน้ำพอเพิ่นแต่เช้าๆหัวจนหยงจนยอง มาขวัดทานเด้อพี่น้องเลย
ชีวิตจริง
<laughs> ขวัดทาน
ยิ่งกว่าละคร
อ่าตัวจริงเลยนะ บ่ได้พากันไปเบิ่งหมอลำเรื่องพี่น้องเลยเมื่อคืนนี่ก็ได้ ก็
เชยโพดหมอลำเรื่องนะจะให้บ่อยากเบิ่ง
เย็นไห้น้ำพระเจ้าบ่
โอ้แต่คืดกว่า
<laughs> เคยได้เบิ่งแต่ก่อนนะนางไห้น้ำพระเจ้าได้อพี่น้องเลยแต่ยังสมัยยังน้อยเนาะ ไปนั่งเบิ่งหมอลำเรื่องแล้วก็ไห้น้ำพระเจ้าโอ้ย
สิอดเตะหมอลำบ่ได้จริง
<laughs> อ่าแต่เนี้ยว่า
เฮ้ย แม่นลีได้พี่น้องเอ้ย บ่อยากได้ยินเสียงห้องเสียงไห้
หมอลำเรื่อง
มางัดตังงัดตังงัดตังงัด เนาะมิน จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
แล้วก็ อันบุญข้าวจี้เนี่ยก็มีอยู่เด้อพี่น้องเลยเนาะทางฝั่งลาวเฮากะ
เอา เห็นแต่ขจีใช้น้ำว่านนี่แล้ว
บ่ บุญข้าวจี้แบบว่าอันน่ะ
นี่
เฮาเอาข้าวเหนียวปั้นปั้นแล้วก็เอาอันไข่ทาหั่นเด้ อ่า อยู่หมู่บ้านพ้นสิมนี่เดือนหยังเนาะลืมแหละตอนน่ะ พากันปั้นข้าวจี้อยู่ได้
ยามนี้แล้วหนาวจีกองไผ่คืออยู่ดอก
ช่วงนี้บ่ บุญนี้บุญข้าวจี้นี่ก็มีคือกันพี่น้องเลยเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า อ่า แต่ก่อนนี่ก็ทางฝั่งไทยเพิ่นมักเฮ็ดแบบว่าเอาข้าวเหนียวปั้นปั้นแล้วก็
จีท้าใคร
เอาไข่ ทาข้าวจี้ทาไข่แล้วก็ลงไปวัดเนาะทางฝั่งลาวกับบางบ้านก็ยังยังเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะบุญข้าวจี้ แต่ว่าบ้านแม่น้องมินตานี่ก็บ่ได้เฮ็ดนะแต่ว่ายังมีบางบ้านก็ยังเฮ็ดอยู่
ดำที่บ่ใหม่ไปทานกัน
ออกมาทงหน้าพี่น้องเลยเมื่อนี้ก็ได้ ประมาณได้จักสอบก็
สาม
ได้สามสอบ
เบิดบ่มีกระสอบใส่
มีกระสอบใส่
หากดูได้นี่หักได้
นะ
หลังที่ได้ดูเต่าไง ค่าดี
ก็คือเมื่อวานนี่เนาะ เมื่อวานนี่แม่น้องมินตาก็ได้ไปอะนะ กันสิว่าแล้วก็ไป ข้ามคูนรถใหม่นะบ้าวพี่น้องเอ๋ยก็มีหลายๆคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามา อ่าเพิ่นว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่ยาใส่หลายหลาย สิบปีแล้วว่าซั่นเนาะ ประมาณสามสี่สิบปีแล้วว่าซั่นส่วนหลายอยู่ทางฝั่งไทยเดี๋ยวนี้นะเพิ่นใส่รถไถหน้าใหญ่ว่าซั่น ก็
ฟอร์ดแท็กเตอร์
อยากเกือบทุกหลังคาเฮือนว่าซั่นตามเพิ่นคอมเมนต์นะบ่นะ
คูบูต้า
เพิ่นใส่คูโบต้าเนาะ คันสิอิงใส่แบบว่าเปรียบเทียบนี่โอ้ย ทางเฮาน่ะยังไกลกันหลายพี่น้องเลยเพราะว่าหมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่ส่วนหลายทุกครัวเฮือนเลยยังใส่รถไถนาเดินตามอยู่เด้อเนาะ <laughs> อ่า ยังบ่มีรถฟอร์ด หรือว่ารถไถนาใหญ่พี่น้องเลยยังใส่รถไถนาน้อยอยู่ทุกคน
มันใช่รถใหม่ๆอยู่
อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นว่า อ่าทางฝั่งท่านน่ะยาใส่แล้วว่าซั่นเพราะว่ารถ รถไถที่คือน่ะบ้านเฮาซื้อเมื่อวานนี่น่ะ เพิ่นว่าเป็นรถแม่ใหม่ว่าซั่นคือคือรถเฮานี่ได้บ่น่ะ
เห็นไหมบ้านเขาก็เอิ้นใหม่ๆด้วยกัน
<laughs> บ้านเฮาก็เลิกเอิ้นรถใหม่ๆคือกันน่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ยังใช้อยู่เนาะ
ผู้จักบ่ เพราะว่ามันเตะปากผู้ขับตายปะเมีย
<laughs> หลาย
ก็เลยเป็นใหม่ๆ
ก็หลายคนอยู่ได้บ้านเฮาก็ตายหลายคนแล้วพี่น้องเอ้ย
รถไถเตะ
แต่เฮ็ด เฮ็ดจังใดได้เนาะ ก็ก็หลายคนอยู่ ตายหลายคนแหละได้อยู่ในหมู่บ้านพี่น้องวินตานี่ก็มีคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> กะมันก็ยังบ่มีเนาะเฮ็ดจังใดก็คอยใช้ไปแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่านี่ก็ยังแพงแพงซื้อเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย แปดหมื่นบาทเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ถ้าไล่เป็นเงินกีบลาวก็ห้าสิบสองล้านกีบเต็มๆเลยเนาะเพราะว่าเรทเงินนี่ หกแสนห้าสิบหกหก หกห้าศูนย์เมื่อวานนี่
เจอตีนนี่
เมื่อ เมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ย เรทเงินสูงแฮง <laughs> ก็เลยอ่ะนะแปดหมื่นบาทนี่ก็มีอยู่ห้าสิบสองล้านเต็มเต็มๆเลยพี่น้องเลย ก็เป็นปึกพุ่นแหละเนาะถ้าว่าเอาเงินกีบไปแล้วแล้วเอาเงินหยังก็ไปนะ
หนึ่งบาท
เพิ่นเอาเงินบาท เพราะว่าลูกสาวลูกชายเพิ่นน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเลย ก็เห็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เนาะเพิ่นว่า อ่าบ่เคยเห็นแบบว่าพิธีแบบว่า อานะต้อนรับรถหั้นนะบ่นะ
อืม
อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นบ่ได้เฮ็ดว่าซั่น กับหมู่บ้านถ้ากับเป็นบางครอบครัวเนาะ
แม่นเป็นบางคน
เป็นบางคนบางคนเพิ่นซื้อมาเพิ่นก็ใส่เลยหั้นนะพี่น้องเลย
คือเฮานี่บ่ได้สูน
อ่าคือแม่น้องมินตาเนี่ยก็ซื้อรถหลายคันอยู่กับบ่ได้ค่อยเฮ็ดดอกพี่น้องเลยก็มีแต่ อ่ามาแล้วก็มีแต่สีดน้ำอบน้ำหอมใส่แล้วก็อ่าแล้วหั้นนะ ก็ ก็เป็นบางคนนะบางคนเพิ่นก็จะหาหมอสูตรอีสางมาสูตรทักแน่ แต่แม่น้องมินตาเนี่ยก็เอามาเนี่ยก็บ่ได้อ่าเฮ็ดพิธีใหญ่ โดยสั่งเนาะคือเฮาซื้อรถปีก่อนนั่นก็เนาะบ่น่ะเนาะ
นี่
แต่ก็เพิ่นก็นำโชคมาให้เฮาได้หา <laughs> พอดีซื้อมาพอดีมือหวยไทยออกพี่น้องเอ้ยรถใหญ่ที่แม่น้องมินตาขี่ทุกมื้อนี่แหละเนาะเฮาก็ซื้อได้ประมาณห้าปี
สามตัวตรงเลยพี่น้องเอ้ย
ห้าปีลางบ่พ่อน่ะ ได้แล้วบ่ห้าปี
ห้าปี
ได้ห้าปีเลยเนาะเพราะว่าไปต่อเอกสารเมื่อก่อนน่ะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าห้าปีแล้วเพิ่นต่อเทื่อนึงเด้
ห้าปีปลาย
เมื่อก่อนน่ะไปต่อเอกสาร หนังสือรถหั้นนะ พอดีห้าปีเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ยรถที่เฮาขี่ในเฮือนล่ะรถ
ต่อทะเบียน
อ่ากระบะนะเนาะรถกระบะในเฮือนนะต่อทะเบียนเพิ่น เฮาซื้อมาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดพิธีสั่งดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ซื้อมาเมื่อทำบิดนั่น เป็นเมื่อวันที่สิบหกเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยลองเสี่ยงซื้อเลขทางเพิ่นเนาะ ซื้อเลขทางเพิ่นถือสามตัวตรงเลยพี่น้องเอ้ยเลขไทยเลขรัฐบาลไทย
สามแปดสาม
อ่าถือว่าเพิ่นให้เฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ กะ กะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแหละพี่น้องเอ้ย กะเฮาเฮ็ดพิธีสั่งกะอิงตามความแบบอ่าเฮาอยากเฮ็ดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันกะบ่ได้เสมอไปดอกพอเห็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขามาว่าโอ้หากะเห็น อยู่ทางฝั่งลาวนี่แหละว่าซั่นเนาะเพิ่นเฮ็ดพิธีแบบนี้หั้นนะ แม่น้องมินตาก็เลยอ่า <laughs> อยากออกมาแบบอ่า
เอา
อ่าเล่าสู่ฟังพี่น้องเอ้ยมันก็เป็นอันน่ะบางครอบครัวเนาะบางคนแบบว่าเพิ่นอยากเฮ็ดหั้นนะก็บ่ได้ทุกคนดอกพี่น้องเอ้ยบางคนเพิ่นมักง่ายเพิ่นเอามาเพิ่นก็ อ่า
คือลาวก็บ่เคยได้เด้
ผูกแขนให้ เองแบบนี้หั้นนะคือน่ะบ่าวแล้วนี่ก็ส่วนหลายแล้วก็ซื้อแต่รถมือสองเนาะแต่ก่อนเนาะ
อืม
รถคันนี้แหละเป็นรถ คันทำอิฐเลยในครอบครัวเราที่แบบว่าได้ซื้อรถคันใหม่หั้นนะพี่น้องเลย แล้วก็ดีใจแล้วก็หาหมอสูตรมาแบบหับ หับอนาสมาชิกใหม่หรือว่าหับรถแหละพี่น้องเลยคันสิว่าเราก็เอิ้นหับควันหั้นนะ ก็คือเมื่อวานนี้เฮาก็ได้พากันไปทำบุญพี่น้องเลยร่วมกันกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับหลายๆคนก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะแล้วก็ อ่าก็ขอให้ได้บุญกุศลนำกันเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเลยเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม อ่าเบิ่งฮีตของประเพณี งานบุญกองเข่าในสปปลาวพี่น้องเลยหรือว่าในหมู่บ้านโคกเนาะ ก็เป็นหมู่บ้านโคกใหญ่พี่น้องเลยก็ อ่าห่างจากบ้านแม่น้องมินตาไปนี่ประมาณหนึ่งกิโลพี่น้องเลย <laughs> ก็แต่ก่อนก็เป็นบ้านเดียวกัน แต่ว่าตอนนี้ได้แยกจากกันแล้วเนาะแยกจากกันแล้วคนละบ้านแล้วพี่น้องเลย ก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าแม่น้องมินตาก็สิมาช่วยทางพ่อมินตาเพิ่นเก็บทานก่อนพี่น้องเลยเนาะ อ่ะมินตาทำนี่ก่อนลูก สิไปช่วยทางบานาเพิ่นเก็บทานก่อนบัดนี้พี่น้องเลยแล้วก็ สิไปหาเฮ็ดเวียกน้ำแน่เก็บ อ่าสิไปสอน
หน้าปามีมีบ่กระสอบ
สอนกุ้งพี่น้องเลย สอนกุ้งสอนปลาน้ำแน่มาเนี่ย อ่าตัว คักอะลีนี่เนาะทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
ดำกระดำป่ะ
เอ้ย คือเจ้าหูน้อยแท้นี่
หมักหูน้อย
<laughs> อัน เตาเพิ่นนี่ก็เอาน้ำอืบไว้พี่น้องเลย คันบ่อืบนี่ก็
แบ่ตัว
แบ่มาขึ้นมาโคมแล้วก็งัวชนพร้อมเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็แม่น้องมินตาก็ออกมาทงหน้าพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ก็พอดีว่ามาลัดเอามินตากับพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นขี่รถไถนามาแต่เช้าๆนี่พี่น้องเอ้ย ก็ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็มาทักทายโอ้ลมน้ำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าจากใดก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องมิตาว่าจะอันใดบ่สมมาภาควรกะ กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลย เอาไว้พบกัน อี พี ต่อไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี